กตาพันแหกตาคมผมยาวผิวภายนอกเป็นสีขาวขาวความสูงความยาว180พอดี คนบางร่างยาวรองจอง ใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี15พอดีอายุพอประมาณวันแรกไปเจอกันที่บาร์เข้ามาในงานเข้าภาษาน้ำหอมบรรยากาศทำให้สองต่อสองสตายังมองเขาชักกล้องผ่านเอา จากนั้นเขามาควักเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารว่ามีการงานอยู่ที่กทม มาพอดังหลาย มาพอดังหลายเพื่อต้องพ่อแม่พอเสือกับบักเลือเสือใจจนว่าได้มาเที่ยวงานใหม่เขามาตัวเพื่อใจปล่อยเขาลูกกันเล่น แต่หัวเต็งแต่หัวคำเขาจนเล่นแต่หัวเต็งแต่หัวคำมีความเข้ามาปนเปเดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับตู้ออเดอร์62 นิ้วครับ
จะพามาชมตู้เลยครับวันนี้ครับ
ออเดอร์12 นิ้ว เอ้ย ออเดอร์62 นิ้วครับ
วันนี้ 62 นิ้วนะวันนี้เป็นตู้
ครับ
sub bass ใช่ไหม
ครับ
sub bass 12 นิ้ว
ครับ
พาชมหน่อยกัปตันพาชมนะครับนี่ครับพาชมตู้หน่อยครับ นี่คือตู้ออเดอร์6ใช่ไหมนี่
ครับ
ออเดอร์6 12 นิ้วตัวนี้ตู้พร้อมดอกใช่ไหมนี่
ครับพร้อมดอก
ที่ว่า 2,290 บาทใช่ไหม นี่ครับพร้อมดอกเลยครับนี่ 2,290 บาทออเดอร์62 นิ้วพร้อมดอกไม้อัดแท้ครับงาน CNC สวยๆนี่ครับนี่ สีที่เราใช้ก็คือใช้สีโจตันที่ใช้มีเบ้าเสียบให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างนะครับลูกยางกันกิ้งอยู่ใต้ตู้นี่เตียนตู้4 ตัวตัวนี้แล้วก็มี ไปวางเวลาวาง turn กันนะดูเนื้อสีครับก็มีลวดลายตัวนี้ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ บอกเราเบียดกระหึ่มมากตัวนี้ครับ ตู้พร้อมดอกดอกลำโพง350 วัตต์นะครับตู้พร้อมดอกตัวนี้ 2,290 บาทขอฟังเสียงเบียดหน่อยกับการฟังเสียงเบียดหน่อย นี่ครับ เอาขึ้นครับขึ้นเลยเอาเบียดขึ้นมาเลยมาแรงแรงครับแรงเลย ดูครับเสียงเบียดเอาขอกลางนิดกลางนิดนึงเอาเสียงกลางหน่อยนิดนึง
พิเศษตามคำบอกของน้องๆก็แล้วกันนะคะ
เอาเบียดขึ้นหน่อย เอาฟังเสียงเบียดฟังเสียงเบียดฟังเสียงเบียดครับ
ไฮโซไฮโซเสามักมวนมักเบ้าออกมาเน่เน่
โอ้แรงมากเบียด
มักเต้นมักเตยมักมวนต่ำจากไอหัวด่วนให้ออกมาเน่เน่ผู้ป้าผู้สาวสกอยกระเทยสำหน่อยให้ออกมาเน่เน่มือนี้มีบุญบ้านเฮามือนี้ มีบุญบ้านเฮามวนกันหมู่เฮา ออกมาเด้อ มาตุ้มมาโฮมกันเด้อพี่น้องบ้านเฮาไปโศกไปเศร้าไปเศร้าไว้ซาก่อนมาเต้นมามวนมาตำจอไปหัวดวนมือนี้มันโซเฮโซเช เด้อแฟนเด้อ ออกลีลายมันคักคักโชว์เจแต่มันเอ้ยทวนเป็นมวนหากมามวนผู้สาวในงานมากมวนมากหอมหอมมวนมวนผู้ใดใดมันน้อง เสียงเพลงเสียงแคนมาแล้วกัน ผู้บ่าวสำน้อง ผู้สาวสำน้อยไอ้ก็ออกมา เน่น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 ยังไงยังไงนั่นเน่นเน่นนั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 ่นเน่นเน่นผู้ใดบ่เต้นเอาเป็นนอนผู้ใดบ่ฟ้อนคนผู้นั้นเป็นมัน งานบุญบ้านเฮา
เป็นไงบ้างครับเสียงสุดยอดไหมกัปตันวันนี้โอ้โหเบียดครับเบียด
เราออกมาเด้อนะ
เบียดมาเป็นลูกเป็นลูกครับออเดอร์6นะครับ12 นิ้ว 2,290 บาทนะครับท่านที่กำลังมองหาตู้ sub เบสฟังในบ้านก็ชุดนี้เลยครับแล้วก็ ถ้าใส่ดอกดีๆเข้าไปดอกโค้งรอดอกอะไรก็ขึ้นมาบอกเลยว่าเสียงนี้ก็จะเด็ดมากเลยครับ เอาลองเปิดเสียงเบสที่เบสเปิดเบสมากเลย ลองดูหลังคาสั่นแล้วเนี่ย
ใส่ดอกบัวผู้ลูกแม่ป้ามามวนนำกันมามวนนำกันจะไปแกงน้ำฟ้า
เดี๋ยวกัปตันปล่อยเบสให้ฟังครับวันนี้ครับ
แค่แล้วก็ไปนั่งทำงาน
โอ้โหเบียดแรงครับเบียดแรง 2,290 บาทพร้อมดอกครับออเดอร์62 นิ้วนะครับ โอ้โหสั่นแล้วหลังคา โอ้โหเนี่ยสุดยอดนะวันนี้ฝากด้วยนะครับ 2,290 บาทนะกับตัน Channel นะ ตู้ sub เบสออเดอร์6นะ
ครับ
กี่นิ้วนะ
12 นิ้วครับ
12 นิ้วนะเอาลืมฝากกดช่อง Subscribe หน่อย
อย่าลืมกดช่อง subscribe ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ
ครับ ครับ
กัปตัน Channel สวดหน่อยสวดหน่อย
สวัสดครับ
นะไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะหน่อยยะ
อายะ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 
โอ้โหนี่ครับทีมงานป่าตองนะออเดอร์6นะครับ 2,290 บาทตู้พร้อมดอกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ